สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน ทุกท่านมารับชมทุ่งดอกทานตะวัน หลังหมู่บ้านพระปิ่นเจ็ดนะครับ หมู่บ้านพระปิ่นเจ็ดก็จะอยู่ด้านหลังตลาดไทย อยู่ติดกับตลาดไทยนะ หมู่บ้านพระปิ่นเจ็ด ก็มีทั้งหมดเจ็ดเฟสครับผม พระปิ่นเจ็ดเฟสหนึ่ง พระปิ่นเจ็ดเฟสสอง พระปิ่นเจ็ดเฟสสาม พระปิ่นเจ็ดเฟสสี่ พระปิ่นเจ็ดเฟสห้า พระปิ่นเจ็ดเฟสหก แอดเองอยู่บ้านหมู่บ้านพระปิ่นเจ็ดเฟสหกนะครับ ซอยแรก ซอยหนึ่งเลย แล้วก็พระปิ่นเจ็ดเฟสเจ็ด มีทั้งหมดเจ็ดเฟสครับ ฉะนั้นเรียกชื่อหมู่บ้านพระปิ่นเจ็ด นี้ก็จะเป็นทุ่งดอกทานตะวันนะครับ กำลังสวยงามเลย เริ่มที่จะเริ่ม เริ่มที่จะผลิดอกออกดอกแล้วนะครับ อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะออกดอกสะพรั่ง น่าจะออกครบหมด ตอนเช้าๆ อากาศดีๆ ดอกทานตะวันเนี่ยเขาก็จะหันหน้าเข้าหาตะวันนะครับ เขาออกดอกมาแล้วก็สัญชาตญาณของเขาก็คือจะหันรับตะวัน นี่จะเป็นดอกใหม่กำลังเริ่มที่จะผลิดอก ใกล้แล้วครับ เป็นดอกไม้ที่สวยและโตไวนะครับ ดอกทานตะวัน ก็จะใช้ระยะเวลาการปลูก ไม่กี่เดือน ถ้าเป็นแถวๆสระบุรีหรือลพบุรีก็จะเป็นทุ่งดอกทานตะวัน ลมโยก ลมหนาวโยกมา ดูทุ่งทานตะวันสวยๆครับ เอฟ ซี พาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมารับชม ทุ่งดอกทานตะวัน หมู่บ้านพระปิ่นเจ็ด นี่ดอกนี้ก็จะบานเต็มที่แล้วครับ หันหน้ารับตะวัน เราถึงได้เรียกว่าดอกชื่อดอกทานตะวัน เพราะเขาจะหันหน้ารับตะวันทานตะวัน ดอกทานตะวันสวยๆสวยงาม ดูดอกไม้ลมพัดเย็นๆลมหนาวโชยมา อากาศก็ดี จิตใจก็ดีครับสดชื่นแจ่มใส ตอนเช้าๆมา ตื่นมารับอากาศ โอโซนดีๆดูต้นไม้สวยๆลมพัดเย็นๆวันนี้ก็วันที่สิบสาม วันที่สิบสามตุลาคม วันศุกร์ที่สิบสาม ศุกร์สิบสามครับ เป็นวันครบรอบ เสด็จสวรรคตของ พระบาทสมเด็จ พระชนกาธิเบศร หรือพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าของเรานี้ เราเป็นคนไทยเราก็น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ ทำเพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทย ครองราชย์มาเจ็ดสิบปีครับ วันนี้ก็ครบรอบ สิ้นพระชนม์สวรรคต เจ็ดปีครับผม พ่อหลวงของเรา พ่อหลวงของปวงชนชาวไทย โอ้ กำลัง กำลังที่จะออกดอกเต็มที่เลย สวยมากครับ เดี๋ยวแอดก็จะมาอัปเดต เรื่อยๆนะครับ มีโอกาสก็จะมาอัปเดต เราเขาบานเต็มที่ ก็จะสวยมาก บางต้นก็ออกดอกแล้วบางต้นก็บานแล้วบางต้นก็เริ่มจะออกดอก ทุ่งดอกทานตะวันสวยๆ ลมเย็นๆ อากาศดีๆ เช้าๆ สดชื่นแจ่มใส ยิ้มรับวันใหม่ ใครที่ อยู่ใกล้ๆนี้ก็แวะมาชมได้นะครับ อยู่ใกล้ๆตลาดไท อยู่ใกล้ๆ จังหวัดปทุมธานีมีโอกาสแวะมาเยี่ยมมาชมมาตลาดไท ก็แวะมาชมได้ครับ ทุ่งดอก ทุ่งดอกทานตะวันสวยๆ ของหมู่บ้านพระปิ่นเจ็ด ก็จะเป็นด้านหลังของหมู่บ้าน อันนี้ก็เพิ่งจะโต อันนี้โตแล้ว พร้อมที่จะออกดอกแล้ว ก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ช่องของประสงค์ นนท์แก้ว มากด กดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ กดเลิฟ กดไลค์ กดถูกใจ แอดก็ต้องกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆ มาให้เพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนได้รับชมกัน ก็จะมาอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาบานสะพรั่งเต็มที่จะสวยมาก กราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ